ใหญ่เลยสายกันเนี่ย มาสวมไว้ไม่ได้เหรอ
เอาละเอาละเอา เสียบดังแก๊กเลย แล้วก็หมุน
หลังแกะแล้วนะครับ นี่เราก็มาดูครับ
ไหน
แผงนี้เราจะใช้แผง ของ PSI ครับโมโนครับ
ก่อนที่จะทำการรันเครื่องนะครับ เราต้องมาวัด ไฟจุดต่างๆด้วยนะครับ ทางด้าน AC นี่นะครับ AC มีที่ 222 นะครับ ผมจะวัดขั้วว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ จะเอามือจับขั้ว ที่มิเตอร์ครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ ขั้วนี้เป็น ลายนะครับ สายสีดำเป็นนิวทรัลถูกต้องนะครับ ต่อไปมาวัดด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ออกจากฟิวส์มา ก็มาวัดดูครับ ด้านซ้ายเป็นบวก ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาที่ 213 โวลต์นะครับ บวก ถูกต้องนะครับ นี่ มี 200 กว่าโวลต์ ก็น่าจะทำงานอยู่นะครับ เนื่องจากเครื่องนี้รับได้ที่ 90 โวลต์ขึ้นไป อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ มีความสามารถในการ จ่ายไฟแบบ on grid ด้วยนะครับ ที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์ไฮบริด on off grid ขณะนี้จะทำงานแบบผสมไฟไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ แต่ต่อสายทิ้งไว้เฉยๆนะครับ แบตเตอรี่ยังไม่มี เดี๋ยวจะทดสอบใช้ แบบ on grid กันดู มาเริ่มต้นการทดสอบนะครับ สวิตช์ด้านข้างเครื่องตัวนี้นะครับ อย่าเพิ่งเปิดนะครับ ให้ทำการจ่ายไฟ ด้าน AC in เข้ามานะครับ เพื่อมาดูการตั้งค่า เปิดนะครับ มาแล้ว หน้าจอขึ้นนะครับบอกว่ามีแรงดัน 230 โวลต์นะครับ มีสัญลักษณ์ด้านขวามุมล่างนะครับว่า BP กระพริบแบบนี้นะครับ ก็คือว่ายังไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวมาดูการตั้งค่ากันนะครับกดปุ่ม Enter ค้างไว้ เมนูที่ 1 นะครับเป็น SBU ตั้งค่าไว้ล่วงหน้าก็ได้นะครับ 30 แอมป์ APL อันนี้เป็นชนิดแบตครับ ก็ใช้แบบน้ำ เมนูที่ 11 12 13 เมนูที่ 16 นะครับตั้งชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับ
โก้ ตอนนั้นเนี่ย
ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งค่า ทดสอบใช้แบบผสมไฟดูนะครับในเมนูที่ 1
ขนาดต้น
นะครับผมจะตั้งเป็น USD นะครับ เอาแบตเตอรี่ไว้เป็นอันดับสุดท้ายนะครับ แล้วจะมาทดสอบใช้งานแบบ on grid กันนะครับจะอยู่ในเมนูที่ 37 นะครับ ตั้งไว้แล้วนะครับเป็นไฮบริด ถ้าเมนู 37 นะครับตั้งเป็นไฮบริดก็แปลว่าเปิดใช้งานแบบ on grid นะครับ เอาละผมจะจ่ายไฟด้านแผงโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ มาดูว่าขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์เครื่องนะครับ
มันเท่กระดกไหม
ระบบ on grid จะทำงานหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นยี่ห้ออื่นขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ power นะครับ มันจะจ่าย on grid ออกมา รอดูนะครับ รอดูตั้งนานนะครับก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมจะเปิดสวิตช์ด้านข้างเครื่องครับ เปิดนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์ด้านข้างเครื่องนะด้าน AC output มาแล้วนะครับไฟที่เครื่องก็ขึ้นครับ หน้าจอก็มีสัญลักษณ์อะไรต่างๆนานาขึ้นเยอะแยะมากมาย แล้วก็รูปเสาไฟฟ้านะครับกระพริบแบบนี้ ก็แปลว่าระบบ on grid ทำงานครับแรงดันด้านแผงเหลือ 193 โวลต์ครับจ่ายเข้าบ้านแล้วก็มีไฟจาก การไฟฟ้านะครับเข้าบ้านเช่นเดียวกัน ลองกดดูนะครับ ไฟจากแผงมาที่ 3.3 แอมป์
เจ้ามา
607
เจ้าจะหาแดง
690 วัตต์ 28 องศา
ผู้ตัว
ตอนนี้ใช้โหมด USB นะครับ ก็คือจากการไฟฟ้าก่อน แล้วก็มาโซลาร์เซลล์แล้วก็มาแบตเตอรี่นะครับ แต่เปิดใช้งานแบบ on grid อยู่ จะเห็นว่ามิเตอร์ protection มีไฟจ่ายออกมาแล้วนะครับ ถ้าเราดึงด้าน output ไปใช้งานนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ก็จะใช้ในด้าน on grid เนื่องจากว่ามันมีการบายพาสอยู่ครับบายพาสจากการไฟฟ้า เราจะใช้ไฟด้านไหนนะครับ ก็ ใช้งานผ่านโซลาร์เซลล์ทั้งนั้นครับ ลองเอา clamp meter วัดด้าน AC ดูนะครับ ได้อยู่ที่ 2.85 นะครับ วัดด้าน ไลน์นะครับ 2.8 เหมือนกันนะครับ AC เอา 2.8 คูณ 220 นะครับ ก็จะเป็นวัตต์ที่ เครื่องผลิตออกมา เดี๋ยวผมจะลองทดสอบตั้งค่า on grid ดูนะครับ ในเมนูที่ 37 ตั้งเป็น on grid แต่เมนูที่ 38 นะครับ ตั้งไว้แค่ 10 แอมป์ มาดูว่าตั้งได้เท่าไหร่นะครับ โอ้ ได้อยู่ที่ 16 แอมป์ครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงเกือบจะบ่าย 4 แล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ ตอนนี้ไฟดับนะครับ แต่ด้าน AC out ก็ยังมีไฟจ่ายอยู่นะครับ 230 โวลต์ นะครับ ไฟด้าน AC ไม่มี มีแต่ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาเข้าภาคอินเวอร์เตอร์ แล้วก็ จ่ายเข้าบ้านครับ ตอนนี้ใช้ไฟน้อยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ แบตเตอรี่ยังไม่มีนะครับ ไฟมาแล้วครับ มาติด ไฟจากการไฟฟ้ามาติดดับๆแบบนี้นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้น ทางเจ้าของนะครับ ก็เลยเลือกใช้อินเวอร์เตอร์ Hybrid On Off Grid แบบนี้นะครับ เพื่อช่วยแก้ปัญหา เดี๋ยวรอแบตเตอรี่มานะครับ ก็จะทำงานอย่างเต็มระบบนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ